เปิดภาพไฮโซสาวไทยร่วมพิธีเสกสมรสเจ้าชายบรูไนในฐานะญาติฝ่ายเจ้าสาว เริ่มแล้วสำหรับงานพระราชพิธีเสกสมรสของเจ้าชายอับดุล มาทีนและอานิชาอิซาคาเลบิก ซึ่งจัดขึ้นที่พระราชวังอิสตานา นุรุนอิมานกรุงบันดาเสรีเบกาวัน หลังจากทั้งสองได้เข้าพิธีสู่ขอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา สำหรับพิธีต่อไปจะเป็นงานเลี้ยงฉลองพระราชพิธีเสกสมรส และขบวนพาเหรดรอบกรุงบันดาเสรีเบกาวัน ในวันที่ 14 มกราคมจากนั้นในช่วงเย็นวันที่ 15 มกราคมจะเป็นพิธีปิดท้ายการเฉลิมฉลองงานแต่งงาน ซึ่งขั้นตอนทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในวันที่ 16 มกราคม 2567 ในงานนี้มีไฮโซสาวจากประเทศไทยอย่าง เจนทิรา อัธสกุลชัยดีนทายาทรุ่นที่ 3 บริษัทนมเปรี้ยวบีทาเก้นได้ถูกเชิญไปร่วมงานในฐานะญาติฝ่ายเจ้าสาว เพราะสามีของเจนทิราแดเนียล ดีนอิซาคาเลบิกนักธุรกิจชาวบรูไนพี่ชายเจ้าสาวคือสามีของเธอนั่นเอง